อันนี้ถึงแล้วนะครับสกายวอล์คภูเลิศ ค่าเข้าชมแปดสิบบาท และมีรถไฟจิ๋วไปขึ้นรถไฟจิ๋วอีกคนละห้าสิบบาทบรรยากาศบนภูเลิศนะครับ นี่รถไฟจิ๋ว นี่รถไฟจิ๋ว อันนี้เรามาจอด รถเชฟมาจอดที่หน้าร้านกาแฟแล้วครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศบนรอบๆภูเลิศยังเยอะนะนี่ขนาดมัน วันศุกร์นะ รถไฟจิ๋ว บรรยากาศ วิ่งไปวิ่งมา นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเขาค้อ ครับ มีบัตรก็เอามาแลกกาแฟ เป็นกาแฟหนึ่งแก้วลดสิบบาท เดี๋ยวขึ้นรถไฟซื้อตั๋วตรงนี้ เราเราสักพักกัน จิบกาแฟกัน ขึ้นเป็นเดินบนนู้น ดูคนตัวเล็กๆก็ ไปเดินบนโน้นนะครับต้องเดินขึ้นไป ก็ไม่ห่างมาก ทางรถไฟอ่ารถไฟมาแล้ว มาแล้วครับนี่ ได้เวลาจอด หมดเวลาครับ ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วครับตอนนี้เรา รอสมาชิกอยู่ เดี๋ยว รถไฟจิ๋วจะออกแล้ว ได้บรรยากาศอีกแบบ ตอนนี้รถไฟ ออกจากสถานีแล้วนะครับ ก็ สถานีใหญ่ เข้าอุโมงค์แล้วครับตอนนี้จะเข้าอุโมงค์แล้ว เข้าอุโมงค์แล้วนะครับ อ้าว ก็ไม่แพงครับห้าสิบบาทก็ได้บรรยากาศดีครับ ได้ผ่อนคลาย นั่งรถ จิ๋วๆเล่น รอบ วิ่งสองรอบนะ ถึงเพชรบูรณ์ ไปวัดผาวัดผาซ่อนแก้ว สกายวอล์กอยู่โน่นนะครับ คนเดินอยู่บนโน่นนะครับ เดี๋ยวไปเดินขึ้นสกายวอล์กอีกรอบหนึ่ง ดูสูงมากนะ นี่คือสกายวอล์ก นี่เข้าถ้ำไปแล้วนะครับ ถึงสถานีแล้ว ถึง อ่า ถึงสถานีแล้วนะครับโอ้โห ใช้ได้ ได้บรรยากาศ กับ นี่คือสถานีรถไฟเขาค้อนะครับตรงนี้ วันนี้จะพาไปขึ้นสกายวอล์กนะครับ ต้องเดินขึ้นไปนะครับ ก็บรรยากาศ ทางรถไฟที่เราขึ้นเมื่อกี้อยู่ด้านนี้ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับสกายวอล์กกันนู่น เดี๋ยว มีทางเดินขึ้นไปตรงนี้ จู ครับนี่ก็เป็น ภูเลิศนะครับ รถไฟจิ๋ว รถไฟจิ๋วแล้วก็ทางด้านหน้าจะเป็นสกายวอล์ก ออกจากอุโมงค์มาแล้ว บรรยากาศด้านหลัง ก็ ยังไม่ขึ้นนะโน่น ขึ้นไปบนโน้นนั่น สูงนะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่หน้าผาก็เลยไม่ค่อยน่ากลัว ลองดูซิ ถึงแล้ว โอ้ นี่นะครับ ขึ้นมาบน ชั้นแล้วก็ ก็น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะ ดูแล้วมันก็สูงกันที่นี่ถ่ายกับ ปีกนกเดี๋ยว พอแล้วเดี๋ยวเดินลงด้านโน้นครับ เออ นี่คือบรรยากาศ ครับก็มองเห็นทิวทัศน์ ไกลนะครับ คือเขาทำอยู่บนเนินบนเนินเขา จะไม่ได้ทำตรงหน้าผา แต่มันก็สูงโอ้โหตรงนี้แหละ <laughs> ตรงนี้ครับ มันเป็นกระจกโหไม่น่ามอง <laughs> ไม่น่ามอง ไกลไปไกล นี่เห็น วิวทิวทัศน์รอบๆนะครับ
พี่มองกล้องหน่อยนะคะ รูปนะคะ
ไกลเลย ก็อยู่ติดทางนะครับ สวยครับนี่หมายนวลต้องเดินลงโง่นะครับ ดู เมื่อกี้เดินเดินมาไม่ไม่ทันสังเกตพอก้มลงที่อ่ะตกใจ <laughs> ตกใจ ไม่ทันได้มองข้างล่างเมื่อกี้ <laughs> ดีที่มันไม่ลาวอย่างที่คนจีนทำเนาะ
โอ้ยอย่างนั้นไม่ไหว
<laughs> คนจีนทำมันลาวแตกเปรี้ยอะไรเงี้ยโอ้โห ผา ครับนี่เป็นกระจกครับนี่เดินมาทำไมสังเกตก็ แวบ
บอกให้มานั่ง ไปนั่งไหม
ได้บรรยากาศอีกคนละแบบครับเป็นช่อง เดินไปเรื่อยๆ ใหม่ๆมันก็ไม่ค่อยน่ากลัว ถ้าเลยสิบปีขึ้นไปแล้วก็นี้ก็จะผวาแล้ว <laughs> ขึ้นมาแล้วก็หวาดละ